ไม่นึกว่าเธอจะเป็นตำรวจ
เคยเป็น แล้วบางทีอาจกลับไปเป็น
นั่นใช่วินเซนต์หรือเปล่า
อยากรู้ก็ต้องให้เราเห็นสลันกับนีน่าก่อน
เปิดผ้าคลุมออก
ฉันต้องเห็นคนของฉันก่อน
เอาคนออกมา
คราวนี้เปิดได้หรือยัง
วินเซนต์
คิดว่าฉันจะปล่อยไปง่ายๆเหรอ
ตกลงนายจะเทฉัน
มากันแค่คนสองคน คิดจะมาเบ่งกับฉันเหรอ พวกแกไม่ได้ออกไปจากที่นี่หรอก
มาแค่นี้ฉันก็จับพวกนายได้
ถ้าไม่โดนให้สั่งจับเป็น หัวแกระเบิดแน่
เข้าใจแล้วนะ ส่งคนมา
ส่งคนมาก่อน
ส่งพร้อมกัน ฉันจะปล่อยวินเซนต์เดินไป อลัน นายปล่อยคนของฉันเดินมา
ได้
นีน่าทำไมไม่ปลดกุญแจมือให้ผม
ไหนว่าเก่งไง เอาตัวเองให้รอดก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวโดนตบจูบแน่
สลันกุญแจ นีน่าเอาตัววินเซนต์ไป สลัน จับมาดามแอดลี่ให้ได้
อลัน เอาตัวลูกฉันมาให้ได้
ได้ ไปครับมาดาม
BUGABOO อินเตอร์